สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงประจำรายเดือนนะครับของคนลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคมปี 2568 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีทายนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าในเดือนสิงหาคมนี้คนลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีพฤษภช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 22 สิงหาคม จะมีกำลังจิตกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อาจจะได้ทำอะไรที่มีความแปลกใหม่ หรือว่าได้เดินทางไปยังที่ใหม่ๆนะครับแต่ก็ควรที่จะต้องระวังเรื่องของความเจ็บป่วยเอาไว้อยู่บ้าง ส่วนช่วงของวันที่ 23 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม จะเป็นช่วงที่มีโชคเข้ามานะครับ จะได้มีโอกาสเดินทาง หรือว่าได้มีการพบปะกับผู้คนนะครับ ได้ไปเข้างานทางสังคมต่างๆ เจอกับผู้คนใหม่ๆ เป็นต้นนะครับ เราก็จะเกิดความสำเร็จนะครับ จากการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นสำหรับเรื่องของการงานนั้นถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ งานจะมีความมั่นคง คนลัคนาราศีพฤษภจะคิดหรือว่าวางแผนทางด้านการงานได้อย่างมีกลยุทธ์นะครับ และในช่วงของวันที่ 24 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม จะเป็นช่วงที่มีโอกาสเกิดความสำเร็จใหญ่ทางด้านการงานเข้ามาอีกด้วยนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นยังเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าก็จะมีรายจ่ายเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะคล้ายกับจะต้องมีการลงทุนนำหน้าไปก่อนนะครับ แล้วจึงค่อยได้กำไรกลับมาทีหลังนะครับ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 สิงหาคม การเงินจะดีมีความมั่นคงในระดับหนึ่ง ส่วนช่วงของวันที่ 3 ถึงวันที่ 25 สิงหาคม จะมีโชคทางการเงินจากการเดินทาง หรือมีโชคจากการได้ออกไปพบปะกับผู้คนต่างๆนะครับมีโชคจากการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ส่วนช่วงของวันที่ 26 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม จะเป็นช่วงที่อาจจะมีโชค เนื่องจากคนในบ้านคนในครอบครัว หรือว่าบุตรหลานบริวารเนี่ยนำพาโชคลาภมาให้นะครับ หรืออาจจะมีโชคอันเนื่องจากอสังหาริมทรัพย์นะครับ หรือใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของใช้ส่วนบุคคลนะครับ ก็ดูเหมือนจะสร้างรายได้ได้ดีเป็นพิเศษสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัว ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 17 สิงหาคม จะเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีพฤษภมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวนะครับ และอาจจะได้มีการเดินทางไปยังที่ต่างๆด้วยกัน ส่วนช่วงของวันที่ 18 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม จะเป็นช่วงที่เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวมีความมั่นคงแข็งแรงเป็นพิเศษ และในช่วงของวันที่ 26 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมคนในบ้านคนในครอบครัวก็มีโอกาสให้โชคลาภแก่ท่านอีกด้วยนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยภาพรวมถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดี จะได้ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันกับคนรัก ความสัมพันธ์เดินหน้าค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ อย่างไรก็ตามในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 23 สิงหาคม เรื่องส่วนตัวบางอย่าง หรือว่าเรื่องของการงานของคนลัคนาราศีพฤษภอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ค่อยราบรื่นได้อยู่บ้างนะครับสำหรับคนโสดเดือนนี้มีแนวโน้มจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจ มีรสนิยมเข้ากันได้ดีในหลายๆเรื่องนะครับและมีแนวโน้มจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเจ้าชะตาคนลัคนาราศีพฤษภถ้าได้พูดคุยกันความสัมพันธ์จะมีโอกาสเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับอย่างไรก็ตามในช่วงของวันที่1ถึงวันที่23สิงหาคมการเดินหน้าของความสัมพันธ์อาจจะมีการติดขัดอยู่บ้างเนื่องจากเรื่องส่วนตัวนะครับหรือว่าเรื่องของการงานนะครับเป็นสาเหตุก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนนะครับของคนลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคมปี 2568 นะครับถ้าเกิดใครต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำละเอียดที่มากขึ้นท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำมากที่สุดและถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook หรือว่ากดติดตามช่อง YouTube Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ